หน้าขาวใสไร้สิว ด้วยสบู่สมุนไพร100%ที่สกัดจากโรดทนงแดง กู้หน้าพังให้กลับมาปังอีกครั้ง ลดปัญหา สิว ฝ้ากระ จุดด่างดำบนใบหน้า เห็นผลภายใน 7 วัน แบรนด์นี้ที่กี้ไว้ใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาดูสมุนไพรที่หลายๆคนอยากได้แล้วก็สอบถามมาเยอะนะครับสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือว่านพญาอึ่งหรือว่าว่านพญากบนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าสรรพคุณเขามีอะไรบ้างเป็นว่านมงคลนะครับใครที่ปลูกไว้อยากคุ้มกันภัยหรือว่าอยากเอาไปช่วยเรื่องค้าขายต่างๆก็สามารถเอาไปได้หรือจะเอาไปทำเป็นสมุนไพรก็สามารถเอาไปทำเป็นสมุนไพรแก้โรคผิวหนังได้แก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับไปดูกันเลยนะครับตอนนี้ออกดอกสวยงามมากดอกตูมๆเลยนะครับน่าปลูกมากๆไปชมกันเลยครับ มากับพี่ติ๊กกับพี่ปองแป้งเหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมตื่นเต้นมาก แบบนี้คือพอดีปลูกเลยนะครับถ้าใครอยากเอาไปปลูกเป็นไม้มงคลนะสวยงามมากๆว่านอึ่งหรือว่าว่านพญาอึ่งนะครับเป็นสมุนไพรด้วยเป็นไม้มงคลด้วยนะครับถ้าใครที่จะเอาไปปลูกนะครับปลูกเป็นไม้มงคลสรรพคุณของเขาก็ช่วยป้องกันภัยนะครับหรือว่าคนที่รับราชการตำรวจทหารอันนี้ควรปลูกไว้ที่บ้านนะเพราะว่าตัวนี้จะช่วยป้องกันภัยให้แคล้วคลาดต่างๆได้และสมัยก่อนนะครับนักรบเวลาไปออกรบเขาจะใช้หัวว่านอึ่งนะครับฝานแล้วก็มาอมไว้เพราะว่าเวลาอมไว้จะเกิดผิวหนังชานะครับฟันแทงไม่เข้านะอันนี้เป็นความเชื่อแต่ถ้าเอามารักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังนะครับก็ให้ฝานหัวของว่านอึ่งฝานเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับคุณผู้ชมไปแช่น้ำอาบตัวนี้แก้โรคผิวหนังได้ทุกชนิดเลยและอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราไปเดินป่านะครับเดินป่าแล้วโดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับสามารถเอาหัวของเขาไปทุบแล้วก็เอามาทาบริเวณที่โดนกัดนะครับเขาก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้เป็นอย่างดีนะครับนี่แหละครับผมสมุนไพรด้วยว่านมงคลด้วยช่วงนี้เขากำลังออกดอกสวยงามเลยนะครับถ้าใครที่ไปเดินตามป่าโคกป่าเต็งรังป่าภูเขาต่างๆน่าจะเห็นน่าจะได้เจอกันนะครับแต่ถ้าป่าโคกนี้จะเยอะหน่อยคุณผู้ชมป่าโคกตรงนี้ยิ่งเป็นแหล่งรวมของว่านอึ่งเลยนะครับพี่ติ๊กกำลังขุด มาดูตรงพี่ติ๊กขุดนะครับอันนี้พี่ติ๊กกับผมก็จะเอาไปทำเป็นยานะครับคุณผู้ชมเอาไปทำเป็นยาแก้โรคผิวหนังนะครับ
สวัสดีครับ
ดูสวยงามมาก
ครับ
นะครับโอ้โห
กำลังออกหน่อครับ
ลักษณะของเขาจะเหมือนตัวอึ่งตัวกบนะครับนำมาต่อกันเลยบางคนก็บอกว่ามันคล้ายๆแมงมุมนะครับดู ดูมันต่อกันเป็นแถวเลยนะครับ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นสีม่วงนะคุณผู้ชมนะ แต่ตอนนี้ใบเขายังไม่ออกครับ เป็นช่วงที่ออกดอกก่อน ดอกของเขาจะออกช่วงหน้าแล้งเนาะพี่ติ๊กเนาะ ช่วงปลายหน้าหนาวไปหน้าแล้ง ส่วนช่วงต้นหน้าแล้งเนาะ ช่วงเมษาก็จะได้เห็นดอกนิดๆหน่อยๆ แต่ส่วนนั้นก็จะออกเป็นใบมากกว่า ใบมีความสวยงามมากครับ ลักษณะใบเป็นสีม่วงเลย คล้ายๆดอกของเขา ดอกก็เป็นสีม่วงนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวผมมาให้ดู เพราะว่าผมปลูกไว้อยู่ ตรงนั้นบานแล้วนะครับ ดอกสีม่วงสวยงามมากนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะแก่การเก็บนะครับ เอาไปปลูก หรือว่าท่านใดก็เห็นก็ไม่ต้องเอาไปปลูกเยอะก็ได้ ให้มันอยู่ตามธรรมชาติ แต่ตรงนี้เขาน่าจะไถแล้วนะครับ เพราะว่าข้างๆ แค่แป๊บเดียวไถไปหมดแล้วนะครับ ปลูกกันเป็นไร่อ้อยแล้ว อ่ะ มาขุดตรงนี้หน่อยพี่ติ๊ก สองต้นนี้ นี่นะครับคุณผู้ชม
หน่อเขาก็ขึ้นมานะคุณหมอ
เห็นไหมมีหน่อข้างๆด้วย เวลาขุดทำยังไงพี่ติ๊กเทคนิค
ขุด กว้างๆครับแล้วก็
ต้องดูขาเขาก่อนเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามันคนละต้นกันหรือเปล่า
ครับคนละต้น
อันนี้มีสองหัว เวลาเขาแตกดอกเสร็จแล้ว ต่อไปเขาก็จะแตกเป็นใบนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ถ้าใครที่ไปเดินป่าโคกป่าเต็งรังนะครับ สังเกตดูดีๆ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างกลมกลืนกับป่าเลย สีมันออกตานิดนึง
เขาเป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ ตระกูลกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับว่านอึ่งหรือว่าว่านพญาอึ่งนะครับ ถ้าใครที่เป็นโรคผิวหนังนะครับ ลองเอาไปทำตามดู โดยใช้หัวของเขาไปฝานแล้วก็อาบนะครับ แช่น้ำอาบนะไม่ได้ต้มนะครับ ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไมค์ออมสินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ